เฮ้ย พี่ปกติเดี๋ยวดูพี่สิ
ไปชุบเลยดีกว่ากูว่ามันไม่เห็นว่ะ
มา มากมากกว่าเริ่มก่อนนะเออฟังชุบกูดี
รถกูชนรถกูชน
งั้นกับชนะเริ่มก่อนครับไป
ชุบ คุณเริ่มก่อนครับ
อืมกองทัพเริ่มก่อน
ไลเทเริ่มก่อน what the fuck bro
เลยทีสำหรับคนที่เริ่มทีหลังชนะนะครับ
อ่ะ
เท่าไหรเทจะไรเท
หนึ่งสอง
แต่พี่โบ๊ทมีวิธีชนะเธอเลย
หืม
เนี่ยฮะ
นี่นี่นี่เริ่มคนแรกใช่ไหมคนแรกเขาได้
หนานี้ หนานี้
เอาทำดูเขาเลือดสิบสองน่ะ
ทำไม่ได้
ผมไม่มีในมือตอนนี้
งั้นมึงก็อย่าพูด
อะไรวะ
อืมเอ้ยเฮ้ย
ตีสิบขี้เลยเลยอย่าบอกนะว่าดูเยเกอร์
ตีแค่หกขีดแล้วปลานั้นอะ
อะไรวะ
บุกกินน้ำสามบาท
ใช้ไปไหนดีวะมึงจะไปดีดี
จบเลยนะ
พันพันองศามันนิดนึงเนี่ยฮะประมาณนี้ กินน้ำเข้าไป
มึงจะพ่นใส่หน้ากูอะ
ไม่ได้พัฒนาเรียกว่าพุ่งใส่
พวกมึงเล่นที่อะไรกันเนี่ย
เยี่ยมไปบัดดีมึงคอตรงนี้นี่หว่า
ไปดิ ไปเอามาจากไหนวะ
สลิมเนี้ยยังรู้เลยหามาจากไหนอะ
นั่นแหละ
เห็นว่าแพงนะสลิมเนี้ย
พี่มันเห็นในกล้องไหม
เห็นเห็นมั้ย
หนึ่ง
โอ
เห็นอะไร
เกียร์หนึ่งจั่ว
เคครับ อือฮึ
เห็นอะไร
สวมใส่จั่ว
เห็นหมดไหม
ไม่เห็นกอง
อ้าว
กองนะมีกองด้วยเหรอ
แค่แหละโบทเห็นครึ่งกอง
ตีได้จั่ว
แต่พออาชีพมาก็อาจจะเต็มหมดแล้ว
อันนี้ใบโซนเหรอพี่
ตีสองขีจั่ว
เหลือสิบ
จบเทิร์นครับ
ดรอ just and draw
โอ้โห เปิดมาปุ๊บก็เอาเลยนะ
เฮ้ยสองเลือดไม่ใช่พี่
แป๊บนึง
สองเลือดก่อน
call
สองเลือดแล้วก็จ่ายสามเกตเลยครับบไดีกิฟต์เลยครับ
ก็จ่ายไปแล้วนะไม่อกี้จ่ายไปแล้วนะ
ไม่ได้กิฟ
จบเถิด
เปิดมามึงอัดแบบนี้ใส่หน้ากูเลยเหรอ
มันจะชี้แน่กันสิครับ
อืม
ตีออบอร์ดยิ่งกับเวอร์มิเลียน
เข้าเลือดด้วยใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมติอีท
ถ้าตี
ตีนี้
เออใช่
เข้าเลือด
ทำลายหมด
เข้าเลือดก็ไอเทม
ทำลาย ตี monster ทุกใบ
ทำลายเทมไหม
ทำลาย item ด้วย
ทำลายเทมถ้าสมมติเข้าเลือดทำลายเทมครับ
ถ้าไม่มีการยกเลิกตี
โอ้โหไม่มีหรอก
หายหมด จบ turn
สามขี้ครับ
อ้าว
หนึ่งสองสาม
ซันเดอร์เอ็มเพลเลอร์เรา
จบ
นี่มันเวอร์มิเลียน
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราจะมายืนกันทำไมวะ มายืนภาคเนี่ยเหรอ
ใช่
ในกับคู่ชิงกันเลย
กูไปนั่งดีกว่า
เราไม่มีอะไรเล่นกันเลยไง
เล่นในหลายวิธีชิบหาย แต่ไม่รู้จะเล่นทางไหน
ฟาร์มของเล่นฟาร์มของให้ได้ดอ
อ่ะฟาร์มของก็ฟาร์มของ โอ้อีสัตว์
ขอเป็นตาไป
เฮ้ย เดี๋ยวพี่จัดการเองเป็นง
ขอเป็นตา
ห้าแก้วมีส่วนลดห้าบาทด้วย
สวมใส่ก่อน อืม
จ่ายยัง
คนขายน่ารัก
เออ
ขอเป็นตา
คนขายน่ารักจริง
ขายอะไรพี่
โรคจิต
มึงจะให้พูดว่าไงขายตัวแบบนี้เหรอ
เด็กเหรอ
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่
โอ้ยเฮีย
เด็กเด็กขายเหรอ
มึง
เปิดสามไม่
อายุเท่าไหร่ อายุประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้พูดจริง
ใจเย็น
มึงก็ลองมาดูกูก็จำมันอายุมันเขาไม่ได้เหมือนกัน
เอาไปเลยพี่
กูสวย
เฮียคิดจริงเลยนะเนี่ย
ถ้ามันมีเฮียขึ้นมา
ไอ้บิน
ติดเหลือง
กูดูเหลืองไม่เป็นถือว่าไม่ติด
ไม่ไหว
กบุตนะพี่สกิลกบุต
ดูด้วยใครเล่นผิดด่ามาเลยครับ ไม่ใช่เด็กทั้งคู่
หนึ่งเกียรติหนึ่งจั่ว
ใช่ครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ด่าพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ด่าพ่อมันเลยเหรอ
โอ้โหมึงใจเย็น
หนึ่งสองสาม
สาม
สี่
ยังไงวะ
ดากูอุโนให้ใหญ่
สี่โว
อืมต้องลำอีกยาวอยู่ เลือดตานี้น่าจะเหลือศูนย์ โอเคดีวะหนึ่งสามสี่ถ้าขอไอ้นี่ทับไปเลยก็เสียเปล่า
ไปคิดในใจครับ คิดในใจครับ
คิดในใจมีเสียงด้วย
เมื่อไหร่เขาคนนั้นจะออกวะ
โอ้ยเฮีย
นายกอบตใช่ไหมวะ
อ่าใช่ใช่
นายกตู่
ผิดช่อง
ช่วยทั้งโดนอุ้มแล้ว
อ่ะลดเลือดตัวเองสองเอื้อ
มีคนมาขอเฟซมึงแน่เลยอะโพส
ฮะ
ต้องแปะแล้วต้องแปะเฟซแล้ว
แปะเฟซไปเลย
แต่เฟซแต่เฟซ
ทำไมผมฮอตขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีหน้า เฟซแม่งไม่มีหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้นี่จั่ว
มีแต่หน้าแมว
สองเกตมันเอาขึ้นมือหรือว่ามันเอาอะไรวะกูลืมไอสัตว์ที่มาแล้ว
คอครับ เอ้ยวันนี้คอคอคอ
คอนะ
หนึ่งวันนิ่งโดนสามไลน์นะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยว อืม เล่นได้อีก เล่นไงดี คุณลดเลือดตัวเองหนึ่งเพื่อจั่วอีกหนึ่งเอาอันนี้ขึ้นมือ
ไม่ตายนี่มันโหดมากเลยนะ
แล้วเอาอันนี้ออกลงมาจั่ว
ฮะไปไหนเว้ย
มันติดอะไรบ้าง
ไม่ติดเลยหากคุณกองเลือกสองหรือมากกว่าเท่านั้นจะสังเกตทำลายมอนสเตอร์ทุกใบและสร้างความเสียหายคู่แข่งสองหน่วยมัน
ยิงยิงยิงทั้งหมด
ว่าจะ
ก็โหด
เฮ้ย
เอาใส่ดราก้อนไอ
ฮะใส่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้
มันต้องติดมังกรทำไม
ถ้ามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้ามึงต้องใส่ดรา
ชัวร์
จ่ายสองเกต
ก้อนไอผสมกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า
ไม่เห็นเล่นดราก้อนสามมังกรไฟอยากลอง
ที่ติดมังกรด้วย
โอเคห้าโวแล้ว
เล่นดู
โอเคครับ โอเวอร์เทิร์นตีจิตคลิ
เจ็ดคิเบาๆเบาๆพี่
ไม่กูจะถามมึงก่อน มึงจะกาดไหม
สัตว์
ทำไมพี่ไม่ใส่ item
ฮะโอ้เธอยัง
ยัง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 
กดไหม มันกดตอนไหนก็ได้พี่สมมติเราเขาบอกไม่การเรากดเราชนะเลย
พี่ใส่ item penetrate ดิ เอ้ยไม่มี เอาคนละใบ
อย่าร้อน อย่าร้อน
เดี๋ยวนะพี่พี่โอ๊ตเห็นไหม
ฮะไม่
ไม่มันกดได้อยู่
ไม่มันกดตอนไหนก็ได้
มันกดใน turn เรา มันบอก
ตี กูจะถามว่ามึงจะกาดไหม
ถ้ามีซีเวิร์ได้ที่เปิลแท็ก
อืมได้ไหมว่ากูเหมือนมึงเคยบอกกูอยู่นะ
Over turn ทิ้งการ์ดจากมือระหว่าง turn เราใช่กดในระหว่าง turn เรา
เขาไม่กดเขาไม่กดเขาไม่กด
กดตอนไหนก็ได้
กดตอนไหนก็ได้ ตาย สวมใส่
เสิร์ชมา อันนี้ลุกไอ้นี่มี triple attack
อ ควาเตอร์กานิฟ
อือฮึ
ที่ไม่ได้แถมมันต้องเลือดต่ำกว่าโอ้
ไม่ที่เพื่อ
ไม่ อันนี้ขอแค่มีโวต่างกันสี่
เวิล
ลิงไปสี่ขี้สี่ขี้ลิงไปลิงไอเทมมาพี่
โว จะการไหม
เฮ้ย
สี่ขี้จะกราดไหม
จะกดไหมล่ะ
มึงอาจจะปล่อยไหม
ไม่เขาเติมอันนี้ตอนไหนก็ได้
อืม ไม่กด
ไม่กดก็ปล่อย
สี่ขี้
ไปลุมก่อนฟ้า
อืม
ดาบลุกขึ้นมาน้อง
เดี๋ยวไม่กด
ลุกขึ้นมาตีไม่ได้
ตีไม่ได้
อันนี้จั่วยัง
เออ จั่ว
โอ
เออ ด่าได้เลย แปะเฟซไว้เลย
้
โอ
แย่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 
้
จบยัง
จบจบ
จะทักมันทำไมอะโก้
เลือกบัตรจ่ายหนึ่งเกียรติโม่สาม
ทำไมล่ะ
มันตัวสองใบขึ้นไป
ถ้าติด monster สองใบได้จั่ว
เอออู้
โอ้โห
นั่นมันสาม
แล้ว แล้วเลิกบัตรแล้วได้อะไรวะ
ก็บึ้ม
อ๋อ บึม
จ่ายหนึ่งเกียรติ
คอบัส
ตีข้าง
ปล่อย
ตีข้างเสร็จลุกสองคิดดี
รับ
สามหก
หนึ่งคิ
สามคิดดี
รีเกม หนึ่ง สอง
จบ
ไม่ได้รีเกมไหมเหรอ
ทิ้งให้หมดใช่ไหมแล้วจั่วหก
ทิ้งมือทุกใบ
จัวหกโอ้
เฮ้ย
ด่าเลยครับด่าเลย
เฮ้ยพอได้อยู่นะพอได้อยู่นะ
สี่ห้าหก
จบ
ดอ
เอาว่ะ เอาว่ะ
เฮ้ย พอได้ พี่ปิดได้
ชาร์จแอนดอ
มันครบห้าแล้วใช่ไหม
โอ้
เกิน
พี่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 ปิดได้ใช่ผม
โอ้โห
เกิน
โอ้โห ตาย
เกิน มือมือมือครบเลยพี่ มือครบเลย
โอ้สุดยอดเลย
มันบอกคอกองทัพนะ
กูลืม
พี่ก็ทำเวฟได้ดิพี่ทำเวฟได้
ไอ้นี่ก่อนหนึ่งเก็บ
สุดยอดเลยปอปอมาดูนี่สิ
หนึ่งจั่วหนึ่งเก็บ
ปอปอ
หืม
มาดูนี่สิ
มีใบไหนมีมูฟไหม
มี
ไหนนายกเหรอ
สุดยอดเลย
ใบไหน ขึ้นมือ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดูแล้วรูปนายก
ก็มูฟก่อนเลย มูฟก่อนเลย
มัน
กูกูคงไม่เปิดนายกให้ดูหรอก
มันขึ้นมือตอนมันลงเลยดิ
มันเป็นที่อะไรกันเนี่ย
ถ้าผมพูดว่าเป็นนายกพี่จะเชื่อไหมล่ะ
เออแล้วกูเป็นฝ่ายฟ้าไป
ไล่ได้สามเกียรติ
พี่เตรียมตัวยกมือขึ้นแล้วบอกว่าปล่อย
ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
พี่รอดอยู่แล้ว
อีเนี่ยบุญพระเวทคือเฮ็ดแต่ตุเปียทุกหักทุกหักอยู่เลย
สามขี้กลาง โยนคีนี่
สามกี้เลยเหรอ
ยังบักเล่นเตะบาง
อ่ะฮะ
ลิงก์ตีสามกี้เหรอ
อ่ะโยนคีนี่
อีนี่เฮ็ดเอาจ้อยอยู่
เฮ้ย ใบนี้มึงไม่ใส่กันเลย
ลิงก์ตีห้าคี
เดลต้าตัวอื่นเก่งกว่าไงกระบุตเก่งกว่า
เหลือหนึ่ง
ลุกแล้วก็สกิลไปนี้
อืม
ทำลาย
ทำลายตัวเองนะตอนนั้นอ่ะ
เนี่ยซีเนียล
เหรอ
อืม
ทำลายมอนสเตอร์มังกรดำหรือกองทัพจะทำไม่เกิน
ซีเนียลซีเนียล
ใช่ซี
หนึ่งใบ
เหลือไปที่ตอนอื่นโอเค
เรียลที่ตีได้สี่ครั้ง เก่งมาก เก่งกับบัสเก่งกับบัสดิ
อืม ขอไปเนี้ย
อือฮึ
อะไรนักหนาวะโบอสมึงเล่นที่อะไรเนี่ย
หนึ่งเกต ขึ้นมือ ลิงก์สี่คี
พี่ฟุก เคยเห็นเบฟใส่บัตเตอร์เบดไหม
เคย
เออ
เดี๋ยวผมจะทำ
What the fuck
มีมีอะไรบ้างนอกจากความเท่
นั่นน่ะสิ แม่งไม่มีอะไรเลย
ลงลงมาคาราบัสสองยิงได้
อืม
คือ
ดิกดิกเบฟไม่มีสกิลยิง
ใช่ไง
อ่ะไปอีกเกมหนึ่งให้โบทชนะก็จบ
เอาไว้ตัดเปีย
เร็วด้วย
พี่จะกลับแล้วใช่ไหม
เร็วตรงไหนพี่
เออพี่พี่ไม่ได้กลับง่ายหรอก
โคตรนานเลย
หากินข้าวก่อน
ใช่ ไปส่งผมด้วยนะพี่
สี่สิบบาท
หิวข้าว
แก๊บแก๊บฟู้ดเอ๊ะแก๊บอะไรวะ
พี่จะไปกินข้าวไหน
เนี่ยข้าวมันไก่นะไปด้วยกันไหม
พวกนี้ล่ะ
ไปไหมล่ะ
ไปด้วยกันหมดนี่เลยถ้าไป
ไปไปไป
เออไปนั่งกินกันมา
ฮะไปหมดเลยเหรอ
เออไปกูไม่มีเงินจ่าย
ไม่รู้ดิ ไปไหมล่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายค่าที่ผ่านวอลเล็ต
เท่าไหร่พี่ข้าวมันไก่เท่าไหร่
น่าจะสี่สิบห้าสิบประมาณนี้
สี่สิบ
เออ
เดี๋ยวผมดูตังค์ก่อน
ผมผมคิดโน้ตฮาวอยู่แบบเราเอาบัดดี้ไฟไปนั่งเล่นอยู่ร้านข้าวมันไก่ข้าเจ้าขี่รถทำมาเจอ
พ่อตำรวจมาเจอตำรวจบอกทำไมหลังก้าขาว
ฮะ
เอาเราเรายิงตั้งแต่มีปัญหา
มันเหมือนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเสียงคุก
พ่อผมชื่อตู่
โอ้ย
แม่ชื่ออะไรอ่ะ
โว้ยจั่วเกิน โทษครับ
ปวีนา
จั่วเกินผมขอโทษครับ ผมเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเล่นอะไรเนี่ย
ชุบ
พี่เล่นการเมืองไง
ใครชนะนะมึง
ไม่เกี่ยวนะ
โกโก้
พี่พศขอหน่อย
ได้จ่ายมาก่อนห้าร้อย
โอเคเลิกแล้วครับครับครับ
กูมีพีบัฟเฟอร์วะ
เออ มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
อ้วกเลยพี่ พี่อ้วกใส่กล้องไง
พี่แมทใครวะ
พี่แมทครับผมอันนี้พี่แมทผมก็พี่แมทล้าง
ไม่ได้อ้วนเลยกล้องอ้วนเลยพี่แมทมึงอะ
อืม
บัดดี้ขอไหมขอรับ
ต่อไปเล่นแวนไหม
จัดไป
อืม
มึงมาอีกแล
ต่อไปเล่นแวนไหม
ได้แบนเหร้อ
ว
แวนไหม
ตามคลิ
อีดอกท้อง
เรียกอะไรนะ
มึงอยากแก้มือมึงอยากเขาอัดเบเกอร์คราวก่อนมึงเล่นมั่วมากเลย
สามขีดรับหนึ่งสองสาม
ไม่อะซอง
ดอ
แม่งเล่นโคตรมั่ว
จีบีแปดผมหายอะไอ้ยเกียร์ผมเหรอ
ชาร์จแอนดอ
ฮะ
เกียร์ผมเหรอ
ใช่
เกียร์ผม
เกียร์อะไรเอาอยู่กูเองไป
เอา
โอ้
จ่ายเกียบ
อ๋อเกียร์ที่ว่าให้ผมเล่นนะ
บ้าไม่ใช่เกียร์มึง
อ่ะ
ไปตามไปเอา
ไล่
อยู่บ้านพี่เหรอ
ได้สองเกียบ
อะอยู่บ้านพี่เหรอ
เฮ้ย พี่แกลากโอปอเข้าบ้านวะ
เอาจริงว่ะ เอาจริงว่ะเป็นตัวไปกินข้าวแล้วก็กลับ
หนึ่งสอง
ยังไงครับคุณ ต่อไปเล่นได้ไงวะเราก็อายมันเล่นอะไร
เอาขึ้นมือ
เออ
มึงไม่ต้องใช้หรอกครับ อืม เล่นหลายๆวิธีเกินไปแล้ว
เพราะว่าพี่เปิดหน้าร้านของมาจะมี
เลือกลดเลือดหนึ่งแล้วจ่ายหนึ่งเกียรติ
อือฮึหาไอเทม
ใช่ไหมวะ
ใช่อืมอันนั้นเรียกอะไรน้องจิมพูอะอย่าบอกว่าเนื้อก
พี่เก็บไว้หมดห้าเด็กเลยเหรอ
อ๋อสลีปเรื่องโอเค
เออยิงจบเลย
เล่นอะไรดีวะ
ประมาณยี่สิบคนผมควรลืมอ่ะ
นี่ครับ
คนเยอะมาก
อืมอืม
ใต้เบาะ
ตอนนี้มีกี่วอ
ใต้
สาม
ใต้เบาะพี่ฟุกมีเด็กแวนการ์ดสี่เด็ก
ใช่ไหม
ไม่ใช่แวนการ์ด
อะไรบัดดี้บัดดี้กับแวน
ดูกีดูกี
มีแวนกับบัดดี้อะของคนอื่น
ทำไม
เออของคนอื่นไม่รู้ของใครมั้งมันลืมไว้กู
พี่ไปปล้นเลย
กูจ่ายเกียรติยังวะ
เออโอเคเข้าหอนี้อันนี้ยังไม่จ่าย
จ่ายหมดแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้ยัง
ไม่รู้ดิ
มือกูเพิ่มเปล่าวะไอ้เคียเหมือนกูร้อนอยู่ดีกุญแจเข้ามาสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบัวซ้ำกัน
ยังไงต่อครับ
กูร้อน
อี
สามคิ
เฮียโหดจังวะ
หนึ่ง สอง สาม
พี่ทำอะไรอะ
สองคิ
ซ่อนการ์ดไม่เห็นเหรอ
หนึ่งสอง
สองคิ
อ่ะ มี Infinity the Chaos เหรอหมอ
หนึ่ง สอง
สองคิสองคิ
เฮ้ย จบเร็ว
อ้าว จบแล้ว
จบไวเลย
วัดจบแล้ว
โอเคครับ จบไปแล้วอีกเออ
อ่ะจบแล้ว
มีใครจะเล่นแหวนไหม
เล่นไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมากดไม่ออก